มาดูเด็กให้อาหารหนู เด็กอนุบาลครับ ให้อาหารหนูครับ ง่ายๆสะดวก เด็กอนุบาลก็ให้ได้ครับ เด็กอนุบาลกับเด็กป สี่ ให้อาหารหนู
เอาเลยเหรอ
ให้อาหารหนู
อันนี้คือได้เทหรือยัง เดี๋ยว
เด็กให้อาหารหนูครับ
อันนี้หน่อยตา วางไว้ให้เดียว
ง่ายๆเลยครับ ง่ายๆเลย เด็กสนุกกับการให้อาหารหนูครับ
หนูจะให้เต็มก่อน
พอเราให้ถูกวิธีเด็กก็ขยัน
ตามเราด้วย อันนี้ยังเทหรือยัง ตานี้เทไหมหรือยัง ดูก่อน
เด็กให้อาหารหนูครับ เด็กอนุบาลก็ให้ได้ สองคนช่วยกัน สองคนช่วยกันครับ สองคนช่วยกัน
ไหนอ่ะ
ครับ มืดครับมืดฝนจะตก มองบ่อไม่เห็น
โอ้ยหาตก อันนี้ ค่อยไปให้ฝั่งนู้นนะ นะตา ตา ไม่ค่อยไปฝั่งนู้น
เด็กให้อาหารครับ
ไหนวันนี้
ง่ายๆครับ ง่ายๆ ง่ายๆ ง่ายๆครับ เด็กให้อาหารหนู ครับวีรพลฟาร์มก็พามาดูครับ มองไม่เห็นครับข้างใน คือมัน มันมืด